มาตรการเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ในประเทศจีนได้ทำให้ประเทศจีนอยู่ในไฮไลท์เป็นคำถามในระดับโลกนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการใช้มาตรการโควิดเป็นศูนย์อย่างต่อเนื่อง จนเกิดเหตุการณ์ที่ได้เห็นประชาชนกลุ่มใหญ่ออกไปประท้วง เพราะว่าไม่พอใจที่รัฐบาลคงนโยบายโควิดเป็นศูนย์ไว้เป็นเวลานาน อีกด้านหนึ่งรัฐบาลหลังจากที่มีเหตุประท้วงก็ยกเลิกมาตรการโควิดเป็นศูนย์และผ่อนคลายแบบเปิดให้ประชาชนเดินทางได้อย่างเต็มที่ ทำให้เป็นปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศจีนค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนีค่ะ
不再对入境人员和货物等采取检疫传染病管理措施，对新冠病毒感染者实施分级分类收治，并实时调整医疗保障政策。检测策略调整为愿检尽检。
การออกมาประกาศกลับลำนโยบายควบคุมโควิด สิบเก้า ของจีน จากมาตรการโควิดเป็นศูนย์ สู่การไม่ตรวจหาผู้ติดเชื้อ ไปจนถึงการยกเลิกกักตัวผู้ที่จะเดินทางจากต่างประเทศ แปด มกราคมปีหน้า นี่เป็นการพลิกนโยบายจากหน้ามือเป็นหลังมือภายในเวลาไม่ถึงเดือน แม้สื่อของทางการจีนจะออกมายืนยันว่านี่คือนโยบายที่ถูกต้องแล้ว แต่ภาพความวุ่นวายตัวเลขผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูง การเข้าไม่ถึงยาพื้นฐาน โรงพยาบาลที่กลับมาล้นอีกครั้ง ทำให้สื่อตะวันตกมองว่าจีน กระโดดจากการคุมเข้ม สู่การไร้แผนและความโกลาหล ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา ประชาชนจีนต้องเผชิญกับความยากลำบากในการใช้ชีวิต จากนโยบายปิดเมือง และการคุมเข้มไม่ให้มีผู้ติดเชื้อเลย ประชากรราว สิบเจ็ด ล้านคนในเซินเจิ้น เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นซิลิคอนแวลลีย์ของจีน จำเป็นต้องกักตัวอยู่ในที่พัก จากนโยบายโควิดเป็นศูนย์อย่างเต็มรูปแบบ บริษัท Foxconn ซัพพลายเออร์รายสำคัญของบริษัท Apple จำเป็นต้องหยุดสายพานการผลิตทั้งหมด ประชาชนในเซี่ยงไฮ้ เมืองท่าสำคัญของจีน ต้องกักตัวอยู่ในที่พักตามนโยบายปิดเมืองเช่นเดียวกัน
这个星期感觉好像就周边就多多少少各个渠道都发现，大家就可能在小区或者在办公楼都有被就是隔离这样子的情况吧。就是能居家办公减少流动的，还是就居家办公这样子。
ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา เกิดเหตุปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่สวมชุด พี พี อี และพนักงานของโรงงาน Foxconn ที่พยายามจะหลบหนีออกจากบริเวณโรงงานในเมืองเจิ้งโจว หลังถูกกักตัวในโรงงานนานนับสัปดาห์ตามคำสั่งของรัฐบาลจีน และไม่ได้รับค่าจ้าง เหตุไฟไหม้อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในอุรุมชี เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบ คนและบาดเจ็บ เก้า คน ประชาชนจีนโพสต์ข้อความบนโลกออนไลน์ กล่าวโทษว่ามาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวด ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในอาคารได้ทัน เหตุไฟไหม้ในอุรุมชีกลายเป็นชนวนเหตุให้ประชาชนจีนเริ่มลุกฮือออกมาประท้วงต่อต้านนโยบายล็อกดาวน์ของรัฐบาลจีนในหลายเมืองอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การประท้วงครั้งนี้ลุกลามไปถึงการเรียกร้องให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เพิ่งจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สามลาออกจากตำแหน่ง ชาวจีนใช้กระดาษเปล่าเป็นสัญลักษณ์เพื่อไม่ให้รัฐบาลเซ็นเซอร์เนื้อหาการประท้วงในโลกออนไลน์ การประท้วงกินเวลานานสองสัปดาห์ก่อนจีนประกาศผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์อย่างเป็นทางการ
除养老院、福利院、医疗机构、托幼机构、中小学等特殊场所外，不再查验核酸阴性证明，不再查验健康码和行程码。对于跨地区流动人员，也不再查验，不再开展落地检。
แม้จะมีความพยายามเชื่อมโยงการประท้วงและการเปลี่ยนนโยบายกระทันหันของจีน แต่เฉินโตอิน นักรัฐศาสตร์ของจีนมองว่าความไม่พอใจของประชาชนอาจไม่ใช่สาเหตุหลักในการกลับลำนโยบาย การเปลี่ยนนโยบายโควิด สิบเก้า ของจีนเป็นไปในทางเดียวกับเป้าหมายทางการเมืองของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีน คือการฟื้นคืนชีพเศรษฐกิจในปีหน้า และให้คนกลับเข้าสู่ระบบแรงงานตามปกติโดยเชื่อว่าเมื่อเศรษฐกิจเดินหน้าก็จะไม่เกิดความวุ่นวายทางสังคม ขณะที่การผ่อนคลายมาตรการของจีนในครั้งนี้สร้างความกังวลให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุข เพราะหากทางการจีนเตรียมความพร้อมรับมือกับผู้ติดเชื้อไม่ดีเพียงพอ จะส่งผลให้มีประชาชนจีนเสียชีวิตจำนวนมากอย่างรวดเร็ว กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน